สวัสดีค่ะ เจอกับ Kru'NEW อีกแล้วเช่นเคยกับรายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับแผนภูมิแท่ง อ้าว เรื่องนี้ อ้าว นักเรียนเจอบ่อยใช่ไหมในป สาม มันเป็นแผนภูมิรูปภาพ แผนภูมิรูปภาพก็สามารถทำเป็นแผนภูมิแท่งได้นะคะ โดยการเปลี่ยนรูปภาพเป็นช่องสี่เหลี่ยม ช่องสี่เหลี่ยมแบบไหนคะ ช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เขาเรียกแผนภูมิแท่งนะคะจำนวนไอศครีมที่สหกรณ์โรงเรียนขายได้ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ วันที่ สิบ ขายได้ทั้งหมด ยี่สิบห้า แท่ง วันที่ สิบเอ็ด ขายได้ สิบห้า แท่ง วันที่ สิบสอง ขายได้ สามสิบ วันที่ สิบสาม ขายได้ ยี่สิบ และวันที่ สิบสี่ ขายได้ ยี่สิบห้า อ่า ตามนี้เห็นไหม แผนภูมิแท่งนะคะ เอ่อ ช่องนี้มันจะแบ่งทีละเท่าๆกัน ถ้าสมมุติเพิ่ม ห้า มันก็จะเพิ่มทีละ ห้า ก็จะเป็น สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ ถ้าช่องต่อไปก็ต้องเป็น สามสิบห้า เข้าใจไหมคะ เพิ่มขึ้นไปเท่าๆกัน แล้วก็แบ่งเท่าๆกันด้วยนะคะ แบ่งเป็นช่อง มีความกว้างความยาวเท่ากันด้วยนะคะ อ่า ความกว้างเท่ากันนะคะ อ่า ทีนี้เราก็มาดู ช่องแกนแนวนอนเป็นวันที่ ช่องแกนแนวตั้งเป็นจำนวนแท่งนะคะ โอเค ไม่ยากเกินไป ทีนี้ แผนภูมิที่ใช้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก แสดงข้อมูลเรียกว่าแผนภูมิแท่ง แผนภูมิแท่งประกอบด้วยชื่อแผนภูมิและตัวแผนภูมิ ตัวแผนภูมิประกอบด้วยเส้นจำนวน เส้นแสดงรายการ และรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่แสดงจำนวนของแต่ละรายการ ซึ่งรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละรูปต้องมีความกว้างเท่ากัน เริ่มต้นจากระดับเดียวกันคือที่ศูนย์ และระยะห่างระหว่างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละรูปควรเท่ากัน เห็นไหม ระยะห่างเท่ากันนะ เนี่ย เท่ากันนะคะ เท่ากันนะ ตรงนี้ก็เท่ากันเนี่ย ตรงนี้ก็เท่ากัน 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 ตรงนี้ก็เท่ากันนะคะ แต่ความสูงมันไม่เท่ากันตามข้อมูลที่มีนะคะ ความกว้างอะเท่ากัน ทีนี้แผนภูมิแท่งแนวนอนมีไหม มีค่ะ แบบนี้ค่ะ อ่า แผนภูมิแท่ง เมื่อกี้เป็นแนวตั้งใช่ไหม อันนี้มันเป็นแนวนอน มันก็เหมือนกันนะคะ เหมือนกันเลยในอ่านการอ่านเหมือนกัน วันที่สิบก็ได้ยี่สิบห้า วันที่สิบเอ็ดก็ได้สิบห้า วันที่สิบสองก็ได้สามสิบ วันที่สิบสามก็ได้ยี่สิบ วันที่สิบสี่ก็ได้ยี่สิบห้า เหมือนกัน อ่านได้หมดเลยนะคะ อ่า ทีนี้มาตอบคำถามข้อนี้ เดี๋ยวจะผัดทำนะคะ จำนวนไม้ดอกที่นักเรียนชั้นป สี่ ปลูกในเรือนเพาะชำเป็นดังตาราง นักเรียนปลูกไม้ดอกทั้งหมดกี่ชนิด มีห้าชนิดค่ะ มีชบาบานชื่นเข็มชวนชมและก็ดาวเรืองค่ะ นักเรียนปลูกดาวเรืองทั้งหมดกี่ต้น เอามาดูสิ ดาวเรืองอยู่ไหน ดาวเรืองอยู่ นี่ แผนภูมิแท่งนี้นะคะ เอ๊ะ มันอยู่กึ่งกลางระหว่าง สิบสอง กับ สิบสี่ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่หายไปก็ต้องเป็น สิบสาม ใช่ไหมคะ นั่นคือดาวเรือง สิบสาม ต้น ไม้ดอกที่ปลูกมากที่สุดคืออะไรเนี่ย แท่งสูงที่สุดเลยก็คือเข็ม ปลูกเท่าไหร่ล่ะ สิบเก้า ใช่ไหม ทีนี้ ไม้ดอกที่ปลูกเท่ากันคืออะไร บานชื่นค่ะ กับชวนชมเท่าไหร่นะคะ สิบสอง ค่ะ ต่อไปนักเรียนปลูกชวนชมมากกว่าชบาเท่าไหร่ ชวนชมเท่าไหร่คะ สิบสอง ชบาเท่าไหร่ ชบาเก้า เพราะฉะนั้น สิบสองลบเก้า เหลือ สาม ค่ะ นักเรียนปลูกไม้ดอกทั้งหมดเท่าไหร่ อ้าว ก็เอา เก้า มาบวก สิบสอง มาบวก สิบเก้า มาบวก สิบสอง แล้วก็บวก สิบสาม คำตอบก็คือ หกสิบห้า เรียงลำดับชื่อไม้ดอกตามจำนวนนักเรียนที่ปลูกจากมากไปน้อย อะไรมากสุดอะ เข็ม ดาวเรือง บานชื่น ชวนชม แล้วก็ชบา อ่า โอเคนะคะ ไม่ยากเกินไปนะ คิดว่าน่าจะทำได้นะ อันนี้คือแผนภูมิแนวนอนนะคะ แผนภูมิแนวนอน แสดงข้อมูลเกี่ยวกับอะไร แสดงข้อมูลนี่ค่ะ ชื่อของมันอยู่ตรงนี้ จำนวนรองเท้าประเภทต่างๆที่ร้านค้าขายได้ในหนึ่งสัปดาห์ ร้านค้าขายรองเท้าผ้าใบและรองเท้ากีฬาได้ทั้งหมดเท่าไหร่ ผ้าใบได้เท่าไหร่เนี่ย ผ้าใบ หนึ่งร้อยสิบ ใช่ไหม รองเท้ากีฬาได้เท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยสิบ บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็เป็น สองร้อยสามสิบ คู่ค่ะ สัปดาห์นี้ขายรองเท้าได้ทั้งหมดกี่คู่ ก็ต้องเอาทุกแท่งเนี่ยมารวมกันเนี่ยทุกแท่งสี่แท่งเนี้ยมารวมกัน อันนี้รองเท้าแตะได้เท่าไหร่ ห้าสิบ รองเท้าผ้าใบได้หนึ่งร้อยสิบ รองเท้าหนังได้ หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะได้ สี่ร้อยสิบ คู่ค่ะ เรียงลำดับจากน้อยไปมาก น้อยไปมากขายอะไรได้น้อยสุด แตะค่ะ ผ้าใบค่ะ กีฬาค่ะ แล้วก็หนังค่ะ โอเคนะคะ โอเค คิดว่าน่าจะอ่านได้แหละนะคะ อันนี้แผนภูมิแท่งแต่เป็นแบบแนวตั้งนะคะ แบบฝึกหัด สิบจุดห้า ค่ะ ทำเลย ทำได้แน่นอน ตรวจสอบความเข้าใจ ลองทำดูซิ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนชอบอ่านอะไรมากสุดเลย นี่ไง การ์ตูนเยอะสุดเลย สูงสุดเลย มากสุดเท่าไหร่คะ มากสุด มากสุด ห้าสิบ นะคะ ห้าสิบ คน เนี่ย เห็นไหม ห้าสิบ คน ต่อไป นักเรียนชอบอ่านการ์ตูนมากกว่าอ่าน นิตยสารเท่าไหร่ การ์ตูน ห้าสิบ ใช่ไหม นิตยสาร ยี่สิบ เพราะฉะนั้นมากกว่ากันเท่าไหร่ก็เอามาลบกัน ห้าสิบ ลบ ยี่สิบ ก็คือ สามสิบ ชอบอ่านอะไรเท่ากันนะคะ นิตยสารกับสารคดีค่ะ เรียงลำดับที่นักเรียนชอบอ่านจากมากไปน้อย เอ้ย จากน้อยไปมาก อะไรอ่ะ นิตยสาร สารคดี นิทาน แล้วก็การ์ตูน แค่นี้เอง ไม่ยากนะคะ แบบฝึกหัด สิบจุดห้า น่าจะทำได้นะคะ โอเค ต่อไปมาดูกราฟนี้ อ่ะ พิจารณาการแก้โจทย์ปัญหาจากแผนภูมิแท่ง เขาถามอะไรเนี่ย ข้อเนี้ย จะหาจำนวนสบู่โดยเฉลี่ยที่ขายได้ในแต่ละวันได้ยังไง สบู่ที่เขาขายได้เนี่ยในหนึ่งสัปดาห์มีกี่กลิ่นเนี่ย มีกุหลาบมะลิลาเวนเดอร์ น้ำนม ข้าว มะขาม ขิง น้ำผึ้ง ก็ต้องเอาทุกอันมารวมกันถูกไหมคะ อ่า เอาทุกอันมารวมกัน เอารวมกันก่อนได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก้อน ทีนี้เฉลี่ยวันละเท่าไหร่ก็ต้องมาหารจำนวนวัน จำนวนวันมีกี่วันน่ะ มีหนึ่งสัปดาห์ หนึ่งสัปดาห์ เอ้ย มีกี่อะไรนะคะ มีกี่ชนิดใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีทั้งหมดเจ็ดชนิดเนาะ เจ็ดชนิดนะคะ เจ็ดชนิด แต่ขายได้วันละเท่าไหร่ ก็ทุกวันน่ะ วันหนึ่งได้เท่าไหร่อ่ะ หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันถูกไหม ก็ต้องหารด้วยเจ็ดนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าหารเจ็ดก็ได้เท่ากับ ยี่สิบห้า ก้อนนะคะ ยี่สิบห้า ก้อนนะคะ ทีนี้เอามาตอบคำถามข้อนี้สิ จะตอบได้ไหม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พื้นที่ป่าไม้เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เท่าไหร่ สองห้าสี่เจ็ด อยู่ไหน สองห้าสี่เจ็ด อยู่นี่ สองห้าสี่หนึ่ง อยู่ไหน อยู่นี่นะคะ ลบกันสิว่ามันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ นักเรียนก็ต้องเอามาลบกันใช่ไหมคะ คำตอบก็คือ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบเก้า นะคะ จากพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มาอีก ยี่สิบ ปี พื้นที่ป่าไม้ลดลงไหม ลดลงค่ะ ลดลงแน่นอน ลดลงเท่าไหร่ล่ะ นักเรียนก็ต้องเอามาลบกันเหมือนเดิม มาอีก ยี่สิบ ปี สองหนึ่ง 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 แล้วอะไรอ่ะ สองหนึ่ง ก็ต้องเป็น สี่หนึ่ง ถูกไหมเออจากปี สองหนึ่ง แล้วมาอีก ยี่สิบ ปีอ่ะ ก็ต้องเป็นปี สี่หนึ่ง เนี่ย ลดลงกี่ปีล่ะ ต้องเอามาลบกันก็จะได้ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยสอง ค่ะ ข้อที่เหลือทำยังไง ข้อสาม จากข้อมูลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถ้ารัฐบาลต้องการปลูกป่าเพิ่มขึ้นให้เท่ากับปี สองพันห้าร้อยสิบหก จะต้องปลูกป่าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ นักเรียนก็ต้องมาดูสิคะ ห้าเก้า อยู่ไหน ห้าเก้า อยู่นี่ สองห้าหนึ่งหก อยู่ไหน อยู่นี่ ต้องการปลูกให้เท่ากันน่ะ ก็ต้องเอามาลบกันนะคะ ถึงจะรู้ว่าเราต้องปลูกเพิ่มอีกเท่าไหร่ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พื้นที่ป่าไม้เพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละเท่าไหร่ เฉลี่ย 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 ปี สี่เจ็ด อยู่ไหนคะ ปี สี่เจ็ด อยู่นี่ สี่เจ็ด อยู่นี่ ได้เท่านี้นะ ปีอะไร ปี ห้าหนึ่ง อยู่นี่ อ่า เพิ่มขึ้นปีละเท่าไหร่ เพิ่มขึ้นปีละเท่าไหร่ เอามาลบกันก่อน แล้วก็หารด้วย ห้าหนึ่ง ลบ สี่เจ็ด สี่เจ็ด ละ สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด หารด้วย สี่ ค่ะ โอเคนะ ก็จะได้คำตอบนะคะ แบบฝึกหัด สิบจุดหก ค่ะ คิดว่าน่าจะทำได้นะคะ โอเคนะ อ่า ต่อไปตรวจสอบความเข้าใจ ก็ทำได้แน่นอนค่ะ แบบฝึกหัด สิบจุดหก ค่ะ ทำด้วยเลยนะคะ โอเค ต่อไป คลิปหน้าคุณจะสอนเรื่องการเขียนเขียนแผนภูมิแท่งนะคะ ว่าจะเขียนอย่างไร เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วแหละ เกี่ยวกับป สี่ ของเรานะคะ การเขียนแผนภูมิแท่งจะเขียนยังไงนะ โอเค เจอกันคลิปสุดท้ายแหละ คิดว่าคลิปสุดท้ายนะคะ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ